สวัสดีครับ ผมนายกิติภูมิสงศรีเป็นตัวแทนจากกลุ่ม B จากมหาวิทยาลัยรังสิตครับผม แล้วก็วันนี้เราก็อยู่ที่งานเกษตรอาหารรังสิตครั้งที่ 6 แล้วก็ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของกลุ่มฟาร์มเห็ดวราปภาครับ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตและธนาคารออมสิน ชื่อโครงการก็มีชื่อว่ายุวพักรักถิ่น และด้านหน้าของเรานี้ก็คือเห็ดขอนขาว เนี่ยครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ทางฟาร์มเห็ดนั้นได้ ผลิตขึ้นเอง และเราก็ได้พัฒนาจากเห็ดขอนขาวกลายเป็น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ เห็ดขอนทอด ซึ่งมีชื่อแบรนด์ว่า Crispy Mushroom และเราก็ยังได้ช่วยพัฒนาเกี่ยวกับช่องทางการตลาด และเราก็ยังได้สอนเกี่ยวกับเรื่องการทำบัญชีให้แก่ ทุกคนในชุมชน และตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านไปพบกับพี่ตุ๊ก ซึ่งเป็นหัวหน้าของชุมชนฟาร์มเห็ดวราปภา ไปพบกับพี่ตุ๊กกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาสุภศรีเป็นประธานฟาร์มเห็ดวราปภาค่ะ
ผมอยากทราบว่า ที่มาในการก่อตั้งชุมชนนี้อะครับ มีที่มาเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อที่มาเราเริ่มต้นจากการเราเป็น อาชีพเกษตรกรมาก่อนค่ะ แล้วคราวนี้คือมัน ประสบ ภัยแล้ง คราวนี้เราก็เลยแบบว่า จากอาชีพการเกษตรเนี่ยเราดูแล้วแบบว่ามันมีภัยแล้งน้ำท่วม คราวนี้เราก็ มันต้องมีแบบสร้างอาชีพขึ้นมาใหม่ เราก็เลยเริ่มจากการเพาะเห็ด ว่าเป็นอาชีพคือมีรายได้ทุกวัน
และไอเห็ดขอนตัวเนี้ยครับพี่ได้เอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าแปรรูปอะไรไหมให้มันเพิ่มมูลค่ามากขึ้นนะครับ
ใช่ก็เราก็จะมีการเอาเห็ด ขอนเนี่ยค่ะคือเราทำแบบภาษาแบบชาวบ้านก็คือการเอาดอกเนี่ยมาฉีกแล้วก็เอามาทอด กับน้ำมัน คราวนี้คือ เราดูแล้วว่าต้นทุนในการผลิตอะเราสูงขึ้น เพราะว่าเราต้องมีค่าฉีกดอก ค่าแรง
นี่เป็นผลิตภัณฑ์เห็ดขอนอวกาศที่นำมาแปรรูปใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
และพี่อยากให้ทางมหาวิทยาลัยรังสิตช่วยในด้านอะไรบ้างครับ
ก็คือ เห็ดเนี่ยก็คือว่าอย่างเราออกแบบมาเป็นผลิตภัณฑ์น่ะเราออกแบบมาแบบภาษาชาวบ้านอย่างเงี้ยเราก็คือว่าเผื่อแบบทางนักศึกษามีไอเดียแล้วต่อยอดเพื่อให้แพ็กเกจให้เราดูแบบว่าเพิ่มมูลค่า
แพคเกจจิ้ง
แล้วก็คือการ ผลิตภัณฑ์ข้างในอะคือดอกเห็ดเนี่ยค่ะที่เราฉีกเงี้ยมันดูแล้วแบบว่า มันยังไงอะมัน ดอกอะ ที่เราฉีกเงี้ยมันถ้าเกิดว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้
ใช่เราชอบว่าอย่างเงี้ยมันจะดูแล้วการทานมันจะดูแบบง่ายกว่า แล้วก็คือรูปลักษณ์มันจะดูสวยกว่าค่ะก็คือแต่เราอยากจะให้คงรสชาติให้เหมือนกับที่เราฉีกเงี้ยค่ะแต่เห็น เวลาเราแบบ เราขายสินค้าอย่างเงี้ยเราก็อยากจะได้เอานวัตกรรมเข้ามา เพื่อแบบว่าตอนนี้ก็คือเห็นเกษตรกรเขาก็แบบ 4.0 กัน <laughs> ก็อยากจะพัฒนาให้มันดูแบบเทคโนโลยีหรือทันสมัยพอออกเผื่อเราไปแบบออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเราจะได้แบบว่า มันดูแล้วมัน สินค้าเรามีคุณภาพอะไรเงี้ยค่ะ
ผมอยากให้พี่ตุ๊กนั้นได้บอกความรู้สึกที่ทางมหาวิทยาลัยรังสิตและธนาคารออมสินโครงการยุวพักรักถิ่นที่ได้ไปช่วยเหลือพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณออมสินยุวพักรักถิ่นและมหาวิทยาลัยรังสิตที่มาช่วยในการพัฒนา สินค้าและก็ผลิตภัณฑ์และก็ทางออนไลน์ของเราอะค่ะแต่ตั้งแต่น้องๆเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าการ รายได้ของเราอ่ะมีเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนเราได้แต่ตัดดอก แล้วก็การขายผลิตแปรรูปอะเล็กๆน้อยๆแต่พอน้องๆเข้ามาแล้ว มีการขยับขยายขึ้น และทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น และน้องๆก็เป็นกันเอง แล้วก็ช่วยเหลือพี่พี่อยาก รู้เรื่องอะไรน้องสามารถตอบได้ คำถาม ต้องขอขอบคุณ โครงการนี้มากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ